เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากะสิไปที่หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมเฮาเทียบชน3สูตรเนาะ เทียบชน3สูตรได้เลขตัวเดียวนะครับแต่ว่าข้อสำคัญของมันก็คือมันตรงกัน นะครับมันไปชนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับการเทียบชนในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับผมก็คือเฮาใส่นะครับ ตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยตัวเดียวนะครับหลักหน่วยตัวเดียวก็คือ ตัวนี้เนาะเลข4ตัวนี้เป็นหลักหน่วยตัวเดียวแต่ว่า2ตัวนี้มันเป็นเลขเด่นบนวิ่งบน2ตัวนะครับพอดีเขาเอามาเทียบปุ๊บมันตรงกันนะครับแล้วมันก็ไปชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเลข4นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้ววันนี้ข้อสำคัญมันก็คือ มันตรงกันนะครับมันตรงกันนะครับ3สูตรนี้แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่านะครับ4ก็ต้องมาที่ หลักหน่วยนะครับหรือไม่หลักหน่วยก็หลักใดหลักหนึ่งต้องมี4แน่ๆเพราะว่ามันเป็นอย่าง มันชนกันถึง4ตัวแบบนี้นะครับ สูตรที่1ที่2ที่3นะครับอันนี้หลักหน่วยโดยตรงอันนี้เด่นบนวิ่งบน2ตัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้ามันบรรจบกันแบบนี้ก็มาเลยนะครับหน่วยบน4ตัวเดียวในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาที่894นะครับพ่อก็ว่าง4เป็นหลักหน่วยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะแต่เฮาฟันธงให้เพื่อนไปที่04นั่นเองนะครับเนาะนะครับถ้าวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะถ้าเฮาวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ก็คงจะได้นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่ง3สูตรนี้นะครับเนาะ3สูตรนี้ได้เป็นตัวใดนะครับเนาะ นะครับในหน่วยบนตัวเดียวนะครับเพราะว่าในสูตรนี้มันมาหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ก็คือสูตรนี้เนาะ หน่วยบนตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ในงวด ที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้เก้าก็มาเก้าเนาะได้เก้าก็มาเก้านะครับ7 7 9ได้0มา0ได้7มา7นะครับก็ได้4ก็มา4นะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับ กสี่ประมวลผลออกมานะครับเนาะ ใช้หลักหมื่นหลักพันนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งนะครับเนาะนะครับเลขหนึ่ง หมื่นคือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักพันก็คือเลข8 2ที่เป็น6เป็น6นะครับแล้วก็บวก6คงที่ นะครับถ้าบวกกันนะครับ6บวก1เป็น7 7บวก6เป็น3นะครับจะได้3ครับในงวดนี้นะครับเนาะก็จะได้เลข3นะครับได้เลข3เนาะที่1นะครับ ไปที่เลข3นะครับ 3นะครับ นะครับเนาะแล้วมาในอีก2สูตรหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาได้4กับ5เนาะนะครับ ไปที่สูตรที่ นะครับ4กับ5ทั้ง2สูตรเลยได้คือกันนะครับงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ไปที่สูตรที่ นะครับ ที่2เนาะก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับเป็นเลข2ตัวเนาะแล้วก็วิ่งบน2ตัวได้2กับ3นะครับ2กับ3มา3หลักหน่วยนะครับได้3กับ4นะครับ3กับ4มา3หลักหน่วยนะครับได้1กับ2มา2หลักร้อยนะครับเลขตัวนี้เป็นเลขวิ่งบนเนาะนะครับ แล้วก็มาได้6กับ7มา70หน่วยไอ้110นะครับมา710ได้7กับ8มา7หลักร้อยได้7กับ8มา70หน่วย ได้4กับ5เนี่ยครับงวดล่าสุดได้4กับ5 4กับ5นี่ได้4เลข4มาที่หลักหน่วยเลยนะครับ4มาที่หลักหน่วยนะครับ แล้วบันสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลออกมาได้1กับ2นะครับ การประมวลผลนะครับใส่หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนก็คือเลข4เนาะ หลักหน่วยบนคือเลข4นะครับเลข4นะครับหลัก10ล่างคือเลข5 3เทีย5 3 15ก็ได้5บวก2คงที่4บวก5เป็น9บวก2เป็น1ได้1ไป1เป็น2 1กับ2ในสูตรที่2วันนี้ได้1กับ2นะครับ1กับ2ก็ไม่ถึง3นะครับไม่ถึง3ไม่ถึง3เนาะนะครับ ได้ไปที่1และ2นะครับ ตัวนี้เนาะ1และ2นี่นะครับก็ไม่ชนนะครับไม่ชนเนาะ นะไปสูตรที่3นะครับสูตรที่3สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี้นะครับเนาะ ใช้หลักหน่วยบนนะครับบวก110หน่วยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับบวก110หน่วยงวดที่ผ่านมาก็จะ3นะครับในหลักหน่วยตัวนี้ก็คือ3งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ3ตัวบนก็จะเป็น2 2 1 2 2 1ก็2 2 1มาเลย นะครับบวกกันกับ3บวก2เป็น5บวก2เป็น7บวก1เป็น8ได้8ไป1เป็น9ไปกับ9 8มาหลัก10โอ้ย8มาหลักร้อยนะครับ8 6 3เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ได้8กับ9อีก9มาหลักหน่วย นะครับ งวดที่ผ่านมาได้6กับงวดต่อมาได้6กับ7 7มา110งวดต่อมาได้0กับ1 0มา10หน่วย งวดต่อมาได้3กับ4 3มาหลักร้อย นะครับ งวดล่าสุดใน4กับ5นะ ได้4กับ5 4มาหลักหน่วย งวดนี้นะครับเนาะประมวลผลนะครับ หลักหน่วยบนก็คือเลข4นะครับ8 9 4เนาะเลข4นะครับหลักหน่วยบนคือเลข4บวก3ตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ377นะครับ หลักหน่วยก็คือ4นะครับ3ตัวบนในงวดที่ผ่านมาก็คือ377 377บวกกันเลยนะครับ4บวก3เป็น7 7บวก7เป็น4 4บวก7เป็น1ได้1ไป1เป็น2นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะตรงกันนะครับมันก็จะมาตรงกัน นะครับ1กับ2กับสูตรที่2 1กับ2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในตัวนี้ ก็ไม่ตรงนะครับไม่ตรง เพราะฉะนั้นนะครับในตัวเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับก็จะเป็นเลขเด่นนะครับเนาะจะเป็นเลขเด่นไปที่1นะครับ2และ3เพราะว่ามันไม่ชน มันไม่ชน นะครับไม่ชนนะครับไม่ชนหลักหน่วยนะครับแต่2ตัวนี้ชนกันก็คือ1กับ2ถ้า1 2 3นะครับ1 2 3เอาไปดูในหลักของเรานะครับในหลักของเรานะครับมี1 2 3หรือไม่นะครับ นอนในหลักของเรานี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือหลัก10นี่คือหลักหน่วย นะครับถ้าเป็นเลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นนะครับในตัวนี้นะครับ ก็คือ1 2แล้วก็3นะครับ3ตัวนี้ นะครับ นี่ก็คือหลักหน่วยคือเลข3นะครับ2ตัวนี้เป็นเลขวิ่งบนนะครับวิ่งบน2ตัวนะครับ บานที่นี่นะครับอยู่ในนี้มันก็จะไม่มี1นะครับเนาะ มันจะไม่มี1มันจะมีแต่2กับ3 2กับ3 2ตัวนี้ แต่2กับ3 2ตัวนี้มีอยู่ทั้ง2หลัก มีอยู่ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยก็มี2และ3ในหลัก10ก็มี2และ3 2และ3ในหลัก10ก็มี2และ3นะครับ นี่นะครับ นะครับ มี2และ3ทั้ง2หลัก7ก็มีทั้ง2หลักเอา ให้มันเบิ้ลซะเบิ้ลให้มันแล้วซะงวดนี้เนาะเบิ้ลให้มันแล้วซะนะครับก็มันจะเลือกแบบนี้นะครับเนาะถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับเนาะ มันไม่มีอยู่ข้างใดข้างหนึ่งมันมีอยู่ทั้งสองข้างนะครับ เบิ้ลรถ2 2 3 3 7 7คู่ใดคู่หนึ่งนี่แหละ3คู่เนี่ย นะแล้วก็มีเท่าไหร่นะ8 8อีกคู่หนึ่งนะครับ8 8อีกหนึ่งคู่เนาะนะครับสำหรับในหัวนี้ นะครับมี2และ3ในหลัก10แล้วก็มี2และ3ในหลักหน่วย นะครับตัวนี้ก็มี2และ3 1ไม่มีนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับในสูตรหลักของเฮานะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้มันเหมือนที่มันแจ้ง นะครับ ในตัวนี้นะครับก็คือหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ได้3นะครับได้3มี3อยู่นะครับในหลักหน่วยมี3หลักหน่วยมี3นะครับแต่สูตรที่จะเอามาชนนะครับชน1กับ2ไม่ชน3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขในสูตรนี้เราก็จะจับไปได้เลยว่านะครับเนาะนะครับ ก็จะมีนะครับ2 2 7 7 2 3 7 7 3 4 7 7 4นะครับ2 7 7 2 3 7 7 3 นะครับ แล้วก็4แล้วก็7นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7เพราะว่ามันมี7อยู่ทั้ง2หลักมี3ทั้ง2หลักก็7 2 2 7 7 3 3 7นะครับ7 2นะครับ แล้วก็2 7นะครับแล้วก็7 3 3 7นะครับเดี๋ยวเราสิมาร์กไปที่ตัวที่คู่ที่มันเป็นชนกันเนาะนะครับมันชนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น4 2 2 4 4 2 4 3 4 7นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ สำหรับตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับ จับคู่กันนะครับมันก็จะมี2 2 7 7 2นะครับ2 7 7 2นะครับ3 7 7 3 7 2 2 7 7 3 3 7ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วส่วนมา3 2 2 3ก็มีอยู่แล้วนะครับ2 3 3 2 4 7ก็มีนะครับเนาะ4 7ก็มีแต่ว่า4กับ7นี่ไม่เข้าแต้มเนาะ ตัวที่เข้าแต้มคือตัววงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี4 2มีไหม4 2 4 3นะครับ จะมีแต่4 2นะครับมี4 2นะครับ นะครับเนาะ7 7ก็เข้าแต้มนะครับ7 7นะครับ มี7 7ด้วยนะครับเนาะ เนี่ยครับ7 2 2 7 7 3 3 7เนี่ยสองตัวนี้ นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7เนาะ นะครับสำหรับในครูเด่นในงวดนี้นะครับ เพราะว่านะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์นั้นได้4กับ7นะครับ ได้4กับ7นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น7 2 2 7 7 3 3 7แล้วก็4 2 4 3นะครับมีเท่านี้นะครับเนาะ นะครับ4 2 4 3นะครับ มี4คู่นี้นะครับ7 2 2 7 7 3 3 7แล้วก็4 2 4 3นี่ไม่เข้าแต้มนะครับ ก็จะเป็น4 2นะครับ4 2เนาะนะครับเนาะสำหรับใน เลขนะครับตัวที่เป็นหน่วยบนตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นเลขวิ่งนะครับวิ่งบน2ตัวแต่ตัวนี้มันเป็นหลักนะครับ หลักหน่วยได้3นะครับ3ถ้า3ไม่มาก็เป็น2ทันทีนะครับ2ตัวนี้เลย ในหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วย นี้นะครับ2ตัวนี้2ตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเด่นไปที่หลักหน่วย2ตัวนี้ ตัวนี้มันบังคับหลักนะครับ ต้อง2กับ3 2ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น7 2 7 3 2คู่นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเนาะ นะครับ2ตัวนี้แหละนะครับ2กับ3 2ตัวนี้หลักหน่วยนะครับงวดนี้ นะครับ ถ้า3ไม่มาก็2เลยนะครับทันทีเลยนะครับ นี่นะครับเพราะว่าตัวที่มันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือ2แล้วก็อยู่ในสูตรด้วย1ไม่มีนะครับ1ไม่มีมีแต่2กับ3นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในหน่วยบนตัวเดียวของเรานะครับงวดนี้ไม่ได้ตัวเดียวซะแล้วนะครับตัวเดียวมี3นะครับ แต่2สูตรนี้ไม่ชนเดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งอีกสูตรนะครับ มาดูสูตรใหม่ของเราเดี๋ยวแอสเซ ลงให้เพื่อนๆนะวิ่งบน2ตัว2สูตรวิ่งบน2ตัว2สูตรนะครับ วิ่งบน2ตัว2สูตรนะครับเดี๋ยวเราจะลงให้เพื่อนๆนะครับ นะครับเนาะในงวดในคลิปต่อไปในคลิปต่อไป นะครับ ในคลิปต่อไปเนาะนะครับ วิ่งบน2ตัว2สูตรนะครับเอานะครับเอามาเทียบเบื้องส้มเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนนะครับตัวไหนจะไปแน่ๆตัวไหนจะมาแน่ๆนะครับ นะก็ต้องเอาสูตรมาเทียบอีกนะครับเนาะเพราะว่ามันได้2ตัวนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ